สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามีแท็บเล็ตนะครับ บางเบาสเปคได้เล่นเกมโอเคนะครับ ในราคาไม่ถึง 10,000 บาทมารีวิวกัน นั่นก็คือ Lenovo Tab M10 Full HD Plus Gen 2 ครับ จริงๆ ตัวของ Lenovo Tab M10 Plus Full HD Gen 2 นะครับ ก็มีวางจำหน่ายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะมีการกดสั่งซื้อกันไปแล้วบ้าง ถ้าเกิดใครมี feedback ยังไงมีคอมเมนต์ก็มาพูดคุยกันได้นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมกับส่วนที่เราได้รีวิวมาแล้วว่าประทับใจไม่ประทับใจตรงไหนบ้าง ส่วนใครที่กำลังหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่นะครับ วันนี้ droidsans ก็จะมารีวิวนะครับ จัดเต็มให้เจาะลึกเรื่องของจุดเด่นไฮไลท์และประสบการณ์การใช้งานของเจ้า Lenovo Tab M10 ตัวนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ขนาดตัวแท็บเล็ตก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็มีความบางเบานะครับ body นี่ถือว่าจับถือได้สบายทีเดียวนะครับผมเรียกว่าเป็นขนาดหน้าจอ 10.3 นิ้วก็จริงนะครับ แต่ว่าด้วยไซส์ของขอบจอที่ไม่ได้หนามากนัก มันก็เลยทำให้เราสามารถจะถือมือเดียวใช้งานก็พอได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็อาจจะติดท่ายากเกินไปเนาะ จริงๆต้องถือประมาณนี้แหละ <laughs> นะครับ คือสามารถจับประมาณนี้ได้นะครับผม แล้วก็ใช้งานนะฮะถ้าเกิดมาแนวนอนก็ถือประมาณนี้มือเดียวไหวนะครับ ไม่ได้หนัก แถมตัว panel จอกับชิ้นกระจกด้านหน้าครับก็อยู่ติดกันเลยทีเดียว คือถ้าเกิดลองสังเกตดูใครไปเจอพวกแท็บเล็ตราคาไม่แพงมากนัก มันจะเหมือนกับว่าตัวหน้าจอมันอยู่ลึกลงไปจากตัวกระจก แต่ของตัว Lenovo ตัวนี้นะครับแนบสนิทเหมือนแผ่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ครับก็ช่วยให้การแสดงผลสีสันต่างๆ และความสว่างนั้นมันดูดีแล้วก็ดูสบายตามากขึ้นสำหรับดีไซน์ตัวเครื่องและงานประกอบนะครับ ฝาหลังชิ้นนี้นะครับทั้งแผ่นเลยเป็นโลหะแต่มีอยู่ 2 ชิ้นที่เป็นพลาสติกก็คือส่วนด้านหัวกับด้านท้ายนะครับสำหรับการให้พวกเสาสัญญาณต่างๆครับมาวางไว้บริเวณนี้ครับไม่เป็นเสามือถือหรือเสา Wi-Fi ก็ตามทีนะครับมันจะได้สามารถเชื่อมต่อสัญญาณภายนอกได้ เพราะนอกจากสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ 2.4 GHz 5 GHz ได้แล้วนะครับเจ้า Lenovo Tab M10 ตัวนี้นะครับยังสามารถใส่ซิมนะครับเชื่อมต่อเน็ต 4G LTE ได้ด้วย ด้านหลังตัวนี้ครับมีกล้องความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ auto focus ส่วนด้านข้างตรงนี้ครับก็จะมีลำโพงอยู่ทั้งสองข้างนะเพราะว่าเป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับนี่ ฝั่งที่เป็นด้านหัวตัวเครื่องก็คือสังเกตในจุดที่ว่ามีตัวกล้องเซลฟี่นะครับตรงนี้จะมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 พร้อมกับลำโพง 1 ตัวนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นพอร์ตสำหรับเสียบสายชาร์จครับ USB Type C แล้วก็ลำโพงอีก 1 ตัว ส่วนของไมโครโฟนครับรุ่นนี้จะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวปุ่ม power และปุ่ม volume rocker ปรับเสียงนะครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ยเหมือนกับว่าใช้งานแบบแนวนอนก็ทำวิดีโอคอลพวกนี้เวลาพูดคุยไปเสียงไมค์ก็จะเข้าไปที่ส่วนด้านบนของจอภาพนั่นเองครับ แล้วก็ช่องตรงกลางตรงนี้เขาก็เป็นถาดซิมนะครับ ในนี้ก็จะเป็นถาดที่ใส่ได้1ซิมบวกกับ1 micro SD ครับเพิ่มเติมหน่วยความจำได้ ซึ่งภายในตัวเครื่องเนี่ยก็ให้มา 128 GB อยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับตัวนี้ขอเรียกเป็นด้านล่างแล้วกันเพราะว่าเป็นจุดที่เอาไว้เชื่อมต่อกับพวกชุดคีย์บอร์ดกับตัวเคสนะครับคือบริเวณนี้จะมีเป็น pin connector ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับชุดคีย์บอร์ดได้แต่ว่านี้ต้องซื้อแยกนะเพราะว่าในชุดขายของเจ้า Lenovo Tab M10 Full HD Plus Gen 2 เนี่ยชื่อยาวมากๆมันจะมีแค่ตัวเคสที่เป็นขาตั้งให้เท่านั้นนะครับเหลือตรงไหนอีกบ้างที่เรามีพูดถึงเรื่องของสเปคกล้องหลังมาแล้วอ่ะกล้องหน้าตัวนี้นะครับเป็นกล้องเซลฟี่กับวิดีโอคอลนะครับตำแหน่งมันอยู่ที่ด้านบนแนวตั้งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราวางกับตัวขาตั้งเนี่ยอาจจะเป็นโอเคอยู่ทางซ้ายมือของเรานะครับโดยตัวกล้องหน้านี่ก็มีความละเอียดอยู่ที่5ล้านพิกเซลนะครับสามารถใช้งานในการเปิดวิดีโอคอลทั่วไปได้สบายๆครับจะเรียนออนไลน์หรือประชุมก็สามารถใช้งานได้แอปต่างๆก็รองรับคุณจะใช้เป็น Zoom นะครับเป็น Line Call ไปแล้วก็ตามครับรองรับหมดเพราะว่าตัวของ Lenovo นะครับก็มาพร้อมกับ Android 10 นะครับซึ่งก็สามารถ sign in Google Play ได้ตามปกตินะครับ ในส่วนของสเปคนะครับ Lenovo Tab M10 Full HD Plus Gen 2 เนี่ยจะใช้เป็นตัวของ CPU MediaTek Helio P22T นะครับผมมาพร้อมกับ RAM 4 GB และก็หน่วยความจำ 128 GB อย่างที่ได้บอกไปตอนต้นนะครับส่วนแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมตัวเครื่องของเจ้า Tab M10 เนี่ยมันถึงบางขนาดนี้นั่นเองคือจากตัวสเปคนะครับ Helio P22T เนี่ยอาจจะดูว่าเป็นชิปที่อยู่ในวงการมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเป็นปีแล้วอะแต่เรื่องของการใช้งานนะครับกับตัวของ UI ตัวนี้ถือว่าลื่นไหลนะครับส่วนการตอบสนองของหน้าจอนะครับกับการสัมผัสหรือตัวทัชสกรีนเนี่ยก็ทำได้ดีครับตอบสนองได้เร็วคือส่วนมากเราจะเจอแบบว่าแท็บเล็ตที่ราคาไม่แพงมากนักชอบจะมาพร้อมกับ panel ที่มันตอบสนองระบบทัชไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตัวนี้ถือว่าแทบจะทันทีเป๊ะๆแตะปุ๊บขึ้นปั๊บนะครับแล้วเวลาลากนิ้วไปก็อาการ delay นะครับน้อยเพราะว่าลองลากมานี่ก็ถือว่าตัวจุดของตัวทัชสกรีนก็วิ่งตามทันอยู่นะครับนี่เห็นไหม บางตัวเนี่ยลากไปแล้วโอ้โหกว่าจะวิ่งตามมาเป็นวิเลยก็มี ซึ่งส่วนของ UI และการใช้งานนะครับจะเห็นว่ามันเป็นหน้าจอของ Android ที่แทบจะไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะครับ เป็น Pure Android มากๆ มีความลื่นไหลใช้งานสะดวกสบายนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องของฟังก์ชัน basic พื้นฐานนะครับ เช่นการแบ่งหน้าจอนะครับ Multi Window เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับตามสไตล์ของ Android ปกติ อยากจะแบ่งหน้าจอไหนก็แค่แตะค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกแบ่งหน้าจอฟับนะครับ อีกอันนึงก็เดี๋ยวลองเลือก Google Play แล้วกันฟับเห็นว่าแบ่งหน้าจอซ้ายขวาได้เรียบร้อยครับ ปรับสเกลได้ นะครับแบบนี้ ชึบหรือแบบนี้ นะครับแล้วเวลาพลิกเครื่องกลับเป็นแนวตั้ง มันก็สลับอัตราส่วนให้อัตโนมัติครับว่าเป็นจอบนกับจอล่างนะครับ แน่นอนก็จะเป็นจอซ้ายกับจอขวา ใครที่แบบว่าเป็นสายเล่นเกมครับซื้อแท็บเล็ตไปด้วยเนี่ยคงไม่ได้เอาไว้แค่เรียนออนไลน์อย่างเดียวนะครับก็อาจจะแบบว่าโอเคขอให้โหลดเกมเล่นเกมได้หน่อยนึงก็ยังดีนะครับแต่ว่าตัวของ Tab M10 ตัวนี้นะครับปรากฏว่าเฮ้ยจากที่ลองมานะครับทั้งตัวของ ROV เราสามารถจะเลือกปรับกราฟิกนะครับแล้วก็ตัวของ frame rate เป็น frame rate สูง 60 เฟรมได้นะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีข้อจำกัดบางอย่างอยู่ก็คือ ไม่ใช่ว่าจะเล่นได้เต็ม 60 เฟรมตลอดเวลานะครับถ้าเกิดเล่นปกติเนี่ยมันจะประมาณ 50 วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับจังหวะที่เขาบวกหรือ team fight บางทีก็มีตกประมาณ 40 บ้าง ซึ่งก็ถือว่าลื่นไหลใช้งานได้สบายๆครับการออกท่าปล่อยของเนี่ยไม่ได้เจอการว่านิ้วสลับหรือ touch เด้งไปเด้งมานะครับส่วนใครที่อยากจะบันทึกหน้าจอนะครับอัดตัวเกมไปด้วยนะครับระหว่างเล่นเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีการดึง CPU บางส่วนมาทำให้ frame rate นะครับอาจจะตกมาประมาณ 30 เฟรมได้ครับส่วนเกมอื่นๆนะครับอย่างเช่น PUBG ก็โอเคเล่นได้สบายๆนะครับถ้าเป็นพวก casual สบายๆเนี่ยแตะแตะ touch touch ธรรมดาไม่มีปัญหาครับ ROX ก็เล่นได้นะครับต้องรู้ว่าจะเลือกปรับกราฟิกมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดเป็น Genshin เนี่ยอันนี้คือต้องยอมจริงๆคือไม่ไหว เพราะว่าเลือกปรับ low แล้วนะครับก็มีกระตุกอยู่บ้างบางครั้ง หรือถ้าเกิดช่วงไหนที่มีการเปิด cutscene หรือเปลี่ยนฉากต้องโหลดใหม่นะครับต้องใช้เวลารอนิดนึงเพราะว่าตัวของ ROM นั้นเป็น eMMC ครับ
I need consumables.
ส่วนการใช้งานครับในเรื่องของ Entertainment อย่างอื่น เช่นการดูพวกสตรีมมิ่งนะครับ ดูหนังฟังเพลงต่างๆเนี่ยลำโพงคู่สเตอริโอของเจ้า Lenovo Tab M10 FHD Plus Gen 2 นะครับ มันดังดังเลยแหละ แต่แอบแบนไปนิดนึงก็คือเรื่องของมิติเสียงนะครับ พวกเบสกลางแหลมมันจะมาแบบปนกันไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเอาดูความสะใจดูเอาเสียงดัง ฟังรู้เรื่องก็พอได้อยู่ ในส่วนของการตั้งค่าครับเราสามารถจะเลือกปรับนะครับอย่างอื่นได้อีก อย่างเช่นตัวหนังสือครับบนหน้าจอบางคนบอกว่าอยากได้ตัวใหญ่หน่อยตัวเล็กบางทีมันต้องเพ่งดูนะครับ เราก็สามารถไปปรับนะครับในส่วนของการแสดงผลได้ ตึ๊ก นี่นะครับแล้วก็มาดูที่ขนาดตัวอักษรนะครับ ค่าเริ่มต้นประมาณนี้แล้วก็ขยับสเกลขึ้นไปอีกได้นะครับ เน้นตัวใหญ่หน่อยนึง หรือว่าใหญ่สุดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าใครครับอาจจะแบบว่าชอบตัวเสือใหญ่ UI ใหญ่แบบใช้งานง่ายกดง่ายก็สามารถจะเลือกปรับได้เช่นเดียวกันนะครับนี่เห็นไหม นี่เผื่อบางทีแบบให้เด็กหรือผู้ใหญ่ใช้นะครับแล้วบางทีมันอันเล็กมันแตะผิดแตะพลาดโดนตัวอื่นบ้าง ก็สามารถเลือกปรับให้ UI มันใหญ่ขึ้นได้แบบนี้เลย ใหญ่สุดเลยก็ได้นะครับ คือแบบโอ้โหอลังการงานสร้างไปเลยแบบเริ่มเทิมอ่ะ อันนี้คือไม่ต้องกลัวว่าจะมองไม่เห็นแน่นอน เนี่ยครับพวกไอคอนต่างๆก็จะมีการปรับขนาดตัวหนังสือโดยรวมก็จะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ แต่ผมว่ามันใหญ่ไปนิดนึงแล้วแหละมันล้น ผมขอปรับลงหน่อยนึงนะ แล้วก็มาต่อที่ตัวของหน้าจอนะครับ มีโหมดสีให้เราสามารถเลือกปรับใช้งานได้นะครับ สีมาตรฐานหรือว่าสีสดใสนะครับตรงนี้สำหรับโหมดสีค่ามาตรฐานครับก็จะมีความเที่ยงตรงแม่นยำนะครับในระดับหนึ่งถ้าเกิดว่าเลือกสีสดใสก็จะเป็นการเร่งเพิ่มความสดของสีขึ้นมาอีก1 step ครับยังไงผมเลือกใช้ดูได้ว่าชอบโทนประมาณไหน ผมชอบมาตรฐานมากกว่านะครับ ส่วนของการแสดงผลแล้วไปต่อกันที่เมนูอื่นๆนะครับ ตัวช่วยเหลือบนหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นตัวของเหมือนกับเป็น sidebar นะครับที่เราสามารถจะลากออกมาได้นะครับ ก็สามารถจะเลือกเปิดปิดใช้งานได้ พอเลือกเปิดปั๊บนะครับ ก็จะมี sidebar ตรงนี้ ทำลากออกมา ก็จะมีพวกฟังก์ชันเช่นการจับภาพหน้าจอการบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ นี่แล้วก็สามารถจะเลือกแบบเขียนหน้าจอพับ นี่นะครับเราก็สามารถจะใช้โหมดเขียนหน้าจอในการวาดภาพบนหน้าจอหรือว่าทำโน้ตอะไรก็ได้นะครับ นี่ ถ้าปิดปุ๊บก็จะกลับเป็นหน้าจอปกติ ในโหมดนี้อาจจะสะดวกคนที่แบบว่าเรียนออนไลน์หรือมีประชุมนะครับ ก็อาจจะแบบว่าเปิดหน้าจอค้างมาแล้ว เลือกโหมดเขียนแล้วก็ทำการ highlight mark จุดต่างๆครับจดโน้ตเอาไว้ เสร็จแล้วก็ save เก็บได้นะครับ แล้วก็ทำการแชร์ต่อ ส่วนเรื่องเสียงก็สามารถจะเลือกปรับแต่งได้นะครับ ที่ตัวแอป Dolby Atmos นะครับ ตรงนี้ ก็จะมีโทนเสียงให้หลายแบบนะครับ เช่น Dynamic ภาพยนตร์ ดนตรี หรือกำหนดเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในโหมดดนตรีครับก็สามารถจะเลือกปรับ Equalizer ได้ครับ 10 ย่านด้วยกันครับ ทางซ้ายก็จะเป็นเบส ทางขวาก็จะเป็น Treble นะครับ แล้วก็กำหนดค่าเอง อันนี้ก็เลือกปรับเองทั้งหมดเลยนะครับ ว่าต้องการจะเปิดระบบ Smart Sound หรือเปล่านะครับ แล้วก็มาปรับเรื่องของเสียง Equalizer ได้ครับ เรียกว่าเป็นโหมดที่รวมเอาทุกการตั้งค่าครับมาไว้ที่เดียว เห็นว่ามีส่วนของการเพิ่มเสียงสนทนาในโหมดดูหนังด้วยเห็นปะ ส่วนผู้ปกครองที่ซื้อไปให้เด็กๆใช้งานนะครับผมอาจจะมีแบบบางแอป หรือว่าบางโปรแกรมที่ไม่อยากให้โหลดมาเล่นนะครับ ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าในโหมดเด็กได้นะครับ ตรงนี้เลยนี่นะครับ ที่โหมดเด็กเนี่ยสามารถ set password เอาไว้ ถึงเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็น UI อีกแบบหนึ่งใช้งานง่ายนะครับ เรียกว่าเราสามารถจะเลือกแอปที่อยากให้เด็กใช้งานเนี่ยอยู่ในนั้นได้หมดเลยนะครับเราก็เลือกโหลดแล้วก็ตั้งค่าไว้ แล้วเป็นการป้องกันให้เด็กโหลดแอปเพิ่มเติมเองได้ด้วย อย่างเช่นอยากจะให้เด็กดู YouTube อาจจะเลือกแค่ YouTube Kids เอาไปตั้งไว้ในนั้นก็ได้นะครับ รวมถึงเรื่องเกมก็จะเป็นพวกเกมแบบง่ายๆทั่วไปครับใช้ฝึกสมอง ส่วนเรื่องกล้องถ่ายภาพครับตรงนี้อาจจะไม่เน้นมากนัก เพราะว่าตัวกล้องหลัง8ล้านพิกเซล auto focus เนี่ยก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป เช่นการสแกนจ่ายเงินพวกนี้นะครับ แต่ว่าการถ่ายภาพเนี่ยถ้าเกิดแสงพอก็ถ่ายได้ครับ สีสันคมชัดได้อยู่ แต่ถ้าเกิดแสงเริ่มน้อยนะครับ เอาแค่ในห้องหรือว่าในคาเฟ่ที่มืดหน่อยนึง แล้วไม่ต้องตอนค่ำก็ได้นะ มันก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าโฟกัสเริ่มช้าลงนะครับผม แล้วก็ตัวภาพจะมีวุ้นมีน้อยเพิ่มขึ้นพอสมควร เช่นเดียวกันกับตัวกล้องหน้า5ล้านพิกเซลนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครเอาไปใช้ประชุมหรือเรียนออนไลน์เนี่ยอาจจะต้องหาจุดที่มีแสงหรือว่าหาไฟมาส่องเพิ่มนิดนึงครับจะได้ดูสว่างมากขึ้น ส่วนความจุแบตเตอรี่ของเจ้าแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับ หลายคนถามว่ามันพอเพียงกับการใช้งานหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าจากที่เราทดสอบมานะครับ ที่ความสว่างหน้าจอ 50% นะครับ ลองดูหนังไปประมาณ 2 ชั่วโมง แบตเตอรี่หายไปประมาณ 20% เพราะฉะนั้นก็สามารถคำนวณคร่าวๆได้นะครับว่าจะสามารถใช้ดูหนังได้ประมาณ 9-10 ชั่วโมงนะครับ และแบตก็จะหมดเกลี้ยง 100% นั่นเอง ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคสำหรับแท็บเล็ตไซส์หน้าจอประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นการใช้งานแบบปกติสำหรับความจุประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์ด้วย แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนจากการดูหนังที่ใช้ CPU ไม่เยอะมากนะครับ มาเป็นการเล่นเกมแทน อันนี้จะเริ่มเห็นแล้วมีความแตกต่างครับ เพราะว่าใช้ CPU มากขึ้น จากที่ทดลองนะครับ ถ้าเล่นเกมอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง แบตเตอรี่หายไปประมาณ 25% มีความแตกต่างแล้วนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายเล่นเกมนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้ต่อเนื่องประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับ ส่วนการชาร์จแบตนะครับรุ่นนี้อาจจะใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 3 ชั่วโมงได้ เพราะว่ารองรับการชาร์จสูงสุดที่ 5V 2A หรือว่า 10 วัตต์เท่านั้น มาต่อที่อุปกรณ์ในกล่องบ้างครับว่าเจ้า Lenovo Tab M10 Full HD Plus Gen 2 เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในกล่องขายนะครับ นี่ครับก็นอกจากตัวเครื่องของ Tab M10 แล้วนะครับ ก็ จะมีเป็นพวกคู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรเนาะ ใบรับประกัน ตัวเข็มจิ้มถาดซิมนะครับตรงนี้ อ้ออย่าลืมบอกไปว่าตัวซิมที่รองรับการใช้งานครับใส่เนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมต่อเป็นหลักนะครับ ไม่สามารถโทรได้เนาะส่วนนี้นะครับก็จะเป็นหัวชาร์จครับ 5V 2A 10 วัตต์นะครับให้ 1 อัน แล้วก็จะมีตัวของสาย USB Type C อีก 1 เส้นนะครับ หมดแล้ว ไม่มีหูฟัง 3.5 มาให้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้ถ้าเกิดเวลาใช้งานเวลาเราโทรผ่านแอปต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นการเปิด speaker ถูกไหมถ้าเกิดว่ามีหูฟังมาให้ด้วยก็จะโอเคแหละ สามารถใช้คุยได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิด speaker บางทีถ้าเกิดอยู่ข้างนอกคงไม่สะดวกเท่าไหร่
นอกจากของแถมในกล่องแล้วนะครับ ยังมี
Folio Case นะครับที่สามารถใช้ปิดหน้าจอแล้วก็พลิกมาเป็นขาตั้งได้
พร้อมกับฟิล์มกันรอยมาให้ด้วย
ไหนๆก็เอาของมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูตัวของถาดซิมกันดีกว่าว่าเป็นแบบไหน ก็จะเป็นถาดแบบ dual slot นะครับ ก็คือใส่ได้ 1 ซิมกับ 1 micro SD นั่นเอง เอาไว้เชื่อมต่อเน็ต
ส่วนราคาของ Lenovo Tab M10 Full HD Plus Gen 2 นะครับ อยู่ที่ 8,490 บาท สำหรับใครที่มองหาแท็บเล็ตในราคาไม่เกิน 9,000 บาท
ก็ตัวนี้ก็ถือเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ แต่ช่วงหลังที่ผ่านมาก็เห็นว่าทาง Lenovo เนี่ยมีการอัปเดต แล้วก็ออกสินค้าในฝั่งแท็บเล็ตออกมาหลายรุ่นมากมายนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นจากเดิมที่แบบว่าตอนช่วงแรกเขาไปเน้นแท็บเล็ตราคาประหยัดแบบ 4,000-5,000 บาท แต่ถ้าจะมีเรื่องของการใช้งานที่บางทีด้วยสเปคมันก็มีข้อจำกัดครับทำให้บางทีมันดูแบบไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่นัก แต่ว่าตัวนี้ถือว่าทำมาดีเลยครับกับตัวของ Tab M10 Full HD Plus Gen 2 ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง droidsans ของเราด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยมาสอบถามกันได้นะครับผมวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ